ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลป้าแต๋นร่วมงานแต่งหนุ่มยูทูบเบอร์ไม่ขอพูดถึงเรื่องของหมายจับ ลุงพลป้าแต๋นไปปรากฏตัวในงานแต่งงานของยูทูบเบอร์ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนขึ้นอวยพรคู่บ่าวสาวพร้อมโชว์ลูกคอเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอสร้างความฮือฮาให้แขกที่มาร่วมงานไม่ขอพูดถึงเรื่องของหมายจับ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ห้องประชุมคารวีรีสอร์ทบ้านหนองยางฟ้าตำบลทาทุ่งหลวงอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนลุงพลหรือนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนได้เดินทางไปร่วมงานแต่งยูทูบเบอร์จ่าสิบตรีเฉลิมชัยแพทนาดีที่แต่งงานกับร้อยตรีหญิงพัชธิดาคำเสาหรือน้องปาล์มสาวลำพูน สำหรับการเดินทางมาร่วมงานแต่งในครั้งนี้สร้างความฮือฮาให้กับแขกที่มาร่วมงานเพราะส่วนมากไม่มีใครทราบมาก่อนว่าลุงพลนั้นจะมาร่วมงานทำให้แขกที่มานั้นก็ต่างพากันหยิบโทรศัพท์มือถือไปขอถ่ายภาพจำนวนมากหลังจากลุงพลป้าแตนมัดมือคู่บ่าวสาวแล้วได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีหนึ่งเพลงคือเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามลุงพล ถึงความรู้สึกที่ตอนนี้ได้มีกระแสข่าวว่าจะออกหมายจับลุงพลกล่าวเพียงสั้นๆว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของทนายจะดำเนินการก่อนขอตัวเดินทางกลับ นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหว ไร้วี่แววหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพู่หลังผบตรประชุมยังไม่ได้ข้อสรุป สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพลและป้าแตนปิดบ้านพาครอบครัว เดินทางไปร่วมงานแต่งยูทูบเบอร์ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนโดยออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้พร้อมกับยูทูบเบอร์คนสนิทจำนวนหนึ่ง ด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มยังยืนยันว่า ยังไม่ได้รับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่เพราะยังต้องดูรายละเอียดข้อเท็จจริงอีกหลายส่วน โดยส่วนตัวนั้นมองว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบร้อนเนื่องจากลุงพลยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีและก็เชื่อมั่นว่าทางตำรวจยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายในเร็ววันนี้ อย่างแน่นอนซึ่งกระแสข่าวที่ผ่านมาอาจเป็นเพียงการใช้จิตวิทยาของตำรวจเพื่อดูความเคลื่อนไหวของบุคคลต่างๆ ด้านพ่อและแม่ของน้องชมพู่วันนี้ยังใช้ชีวิตตามปกติขายผ้าครามสกลนครผ่านทางออนไลน์โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระแสข่าวการออกหมายจับคนร้ายมากนักเพราะมองว่าเป็นเพียงกระแสข่าวทางโซเชียลเท่านั้นขณะที่เมื่อวานนี้ พลตำรวจเอก สุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรได้เรียกประชุมชุดสืบสวนคดีน้องชมพู่ใช้เวลาประชุมนานถึงสี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีการส่งสัญญาณจากที่ประชุมว่าคดีนี้ยังไม่ถึงตอนอวสานและส่งทีมชุดสืบสวนลงพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อเร่งสรุปข้อสงสัยบางประเด็น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นายหว่างยืนยันว่าตนเจอกับลุงพลเพียงแค่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม โดยมีนายคล้ายเงินนามเป็นคนชักชวนให้ไปออกตามหาน้องชมพู่บนเขาภูเหล็กไฟช่วง สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งนายคล้ายได้ไปชวนลุงพลขึ้นไปตามหาพร้อมกัน ดังนั้นในวันดังกล่าวจึงขึ้นเขาไปกันสามคน โดยใช้เส้นทางหลังบ้านน้องชมพู่มุ่งหน้าไปที่ห้วยบุง เดินอ้อมเขาภูเหล็กไฟไปที่อ่างกบ จากนั้นเดินขึ้นไปที่ยอดภู เดินตรงลงมาที่แท้งน้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งเส้นทางที่เดินกลับลงมาห่างจากจุดพบศพเพียงหนึ่งร้อยเมตร โดยนายคล้ายพูดภายหลังที่เจอศพวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ว่าถ้าเราเดินไปดูแถวจุดเจอศพห่างแค่ร้อยเมตร ก็คงจะเจอเสียใจที่ไปไม่ถึง โดยตนนั้นสังเกตว่าตลอดเส้นทางที่ค้นหาน้องชมพู่ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ต่างคนต่างมีไฟส่องกบติดตัวและเดินตามกัน มีนายคล้ายเป็นคนนำทาง ตนอยู่ตรงกลางสลับกับลุงพล ซึ่งไม่ได้ตะโกนเรียกชื่อน้องชมพู่ เพราะเดินด้วยความเงียบและส่องไฟในจุดรับสายตา หากส่งเสียงร้องหรือตะโกนชื่อน้องชมพู่กลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงเด็กร้อง ดังนั้นจึงต่างคนต่างเดิน มีเพียงเสียงเท้าที่เหยียบบนหญ้าแห้งเท่านั้น ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าในการขึ้นเขาครั้งนี้ลุงพลดูลักษณะเคร่งขรึม ก้มหน้ามองแต่พื้น ไม่ได้พูดคุยหรือแสดงความคิดเห็น เชื่อว่าอาจจะเสียใจที่หลานหายตัวไป หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่คิดอยู่ในใจ แต่ลุงพลก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเปลี่ยนเส้นทาง ในขณะที่เดินขึ้นไปดูเขาในคืนนั้น มีเพียงนายคล้ายที่เป็นคนนำและพาขึ้นไปดูในเส้นทางต่างๆ ทั้งนี้หลังจากที่มีคนให้ข้อมูลว่าตนเป็นพยานที่พบเห็นลุงพลขึ้นเขาภูเหล็กไฟไปค้นหาน้องชมพู่ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นายหว่างบอกกับทีมข่าวว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงบ่ายจนกระทั่งถึงกลางคืน ตนไม่ได้เจอกับลุงพลเพราะในวันนั้นตนได้ร่วมค้นหาพร้อมกับชาวบ้าน โดยกลุ่มผู้ชายจะเดินขึ้นเขา แต่ในวันนั้นไม่มีใครเจอเบาะแสของลุงพล ทีแรกคิดว่าลุงพลไม่ได้ขึ้นมาตามหาด้วย แต่ดูข่าวและรู้ข้อมูลจากตำรวจภายหลังว่ามีชาวบ้านคือนางส้มโอนางนิดหน่อย เจอลุงพลอยู่บริเวณห้วยบุง ดังนั้นจึงยืนยันกับทีมข่าวอีกครั้งว่าตนไม่เห็นลุงพลในขณะที่กลุ่มผู้ชายค้นหาบนเขา ซึ่งไม่รู้ว่าลุงพลไปโผล่บริเวณจุดดังกล่าวช่วงเวลาไหนอย่างไร อย่างไรก็ตามนายหว่าง ยังบอกอีกว่าในวันที่ทุกคนขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม หกสาม สภาพลักษณะป่าและต้นหญ้าบนภูเหล็กไฟ มีสภาพโล่งเตียน เห็นในลักษณะไกลแม้จะอยู่ในระยะหนึ่งร้อยเมตรก็ยังมองเห็นว่ามีชาวบ้านกี่คนลักษณะอย่างไรและเป็นใครบ้างดังนั้นจึงยืนยันว่าในระดับสายตาที่ตนมองไม่เห็นลุงพลขึ้นเขามาร่วมกับชาวบ้านความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ลุงพลเดินผ่านถุงปุ๋ยส้มโอเปิดภาพลับทีมค้นชมพู่ไร้เงาลุงพล อ้างเจอถุงปุ๋ยอยู่ข้างตัวบุกเหยียบดินโผล่กรณีเรื่องกระสอบปุ๋ยกลางสวนยางพาราตรงข้ามกับบ้านลุงพลซึ่งเป็นจุดที่นางส้มโอนามสมมุติอ้างว่าเป็นจุดที่พบเจอกับลุงพลช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งเป็นครั้งที่สองหลังจากที่พบเห็นลุงพลบนเขาบริเวณห้วยบุ่งตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทีมข่าวได้ลงพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารหลังจากเมื่อวานนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางส้มโอนามสมมุติชาวบ้านกกอกในฐานะพยานที่เห็นลุงพลบนเขาภูเหล็กไฟในวันนี้เจ้าตัวได้ส่งภาพนิ่งซึ่งเป็นหลักฐานในวันที่ค้นหา สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม มาให้ทีมข่าวได้ดูเพื่อยืนยันว่าการค้นหาน้องชมพู่บนเขาภูเหล็กไฟในวันดังกล่าวนั้นมีลักษณะป่าโล่งเห็นชัด สามารถนับจำนวนคนได้ง่ายและมองเห็นว่าใครขึ้นมาช่วยตามหาบ้างโดยมีภาพสองภาพคือ หนึ่ง ภาพการค้นหาของกลุ่มผู้ชายบริเวณบนเขา สอง ภาพการค้นหาของกลุ่มผู้หญิงบริเวณตีนเขา นางส้มโอให้ข้อมูลประกอบว่าภาพที่ถ่ายติดไม่มีลุงพลโผล่อยู่ในภาพดังกล่าวซึ่งหากอ้างว่ามาค้นหาในกลุ่มแถวห้วยบุงหรือละแวกที่นางส้มโอนางนิดหน่อยยืนอยู่ดังนั้นจึงไม่รู้ว่าลุงพลโผล่เข้ามาบริเวณจุดดังกล่าวในช่วงเวลาใดเพราะภาพที่บันทึกได้เป็นภาพในขณะที่ชาวบ้านกำลังค้นหาช่วงเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกา นางส้มโอเปิดเผยว่าในวันดังกล่าวจากที่ตนเจอกับลุงพลอยู่ตีนเขา บนเขาภูเหล็กไฟ บริเวณห้วยบุงหลังจากลงมาตามหลังลุงพลไม่นานก็มาพบเจอกันอีกครั้งบริเวณสวนยางพาราซึ่งตอนนั้นตนสังเกตเห็นกระสอบปุ๋ยสีขาวซึ่งวางอยู่กลางสวนยางจึงได้วิ่งไปหาลุงพลเพื่อให้ช่วยกันเปิดกระสอบดูแต่ลุงพลก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเมินเฉยและไม่ช่วยเข้ามาดูตนจึงวิ่งขวางหน้าและวิ่งไปที่กระสอบ กระทั่งใช้เท้าเหยียบเป็นกระสอบหัวเชื้ออาหารสัตว์ หลังจากที่ใช้เท้าเหยียบอย่างแรงก็พบว่า กระสอบแตกออกเพราะเนื่องจาก มีลักษณะยุ่ย ด้านในเป็นปุ๋ยคอก ตนนั้นเห็นว่าด้านในไม่มีน้องชมพู่ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่ สังเกตว่าลุงพลไม่ได้สนใจกระสอบดังกล่าว เอาแต่เดินหนีแล้วหายออกไปจากสวนยาง เมื่อทีมข่าวนำกระสอบปุ๋ยที่ตำรวจเคยเข้าตรวจสอบบ้านลุงพล ซึ่งมีลักษณะกระสอบสีฟ้าและสีขาวนั้น นางส้มโอบอกว่าลักษณะกระสอบดังกล่าว เมื่อเทียบกับกระสอบที่เจอเป็นคนละยี่ห้อ เป็นคนละรูปแบบกัน เพราะกระสอบที่ตนนั้นไปเหยียบ แล้วมีปุ๋ยคอกอยู่ด้านในเป็นกระสอบหัวเชื้ออาหารสัตว์สีขาว ไม่ใช่กระสอบปุ๋ยทั่วไปหรือกระสอบข้าว ดังนั้นตนยืนยันว่าเป็นคนละรูปแบบกันกับที่ตำรวจไปดูบ้านลุงพล ขณะเดียวกันนางส้มโอยังได้พาทีมข่าวย้อนกลับไปที่สวนยาง จุดที่เคยเจอกับลุงพล และเป็นจุดที่ได้เหยียบพิสูจน์กระสอบ โดยพบว่าวันนี้กระสอบมีลักษณะแตกออก และปุ๋ยคอกด้านในแตกออกและย่อยสลายไปแล้ว เหลือเพียงกระสอบเปล่าๆที่มีใบยางพารา และปกคลุมอยู่ สำหรับลักษณะกระสอบเป็นหัวเชื้ออาหารสัตว์ สกรีนด้วยสีชมพูเหลือง ขอบด้านข้างแตกยุ่ย เนื่องจากอยู่ในสวนยาง ตากแดดตากฝน ส่วนร่องยางพาราถัดไปใกล้กันนั้น กับจุดที่นางส้มโอเคยเหยียบกระสอบพิสูจน์ พบว่ามีกระสอบ อีกใบหนึ่งวางเอาไว้อยู่ ด้านในไม่มีปุ๋ยคอก เนื่องจากสลายลงดินไปแล้วเช่นเดียวกัน และลักษณะของกระสอบก็ยุ่ยเป็นชิ้นๆ